คลิปนี้นะครับถ่ายที่ Imperial World 3โรงณงานแข่งวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานะครับระหว่างคุณบูมกับคุณมาน้ำโรนั่นเองครับเพราะฉะนั้น Stand up Vanguard โดยฝั่งคุณบูมเล่นเป็นไดฟูดอร์และคุณมาน้ำโรเล่นเป็นโคโนเจ็ตครับ คุณมาน้ำโรครับทำการ ride เป็นเมเซอร์เกียร์ดากอนนะครับเมื่อทำการ ride จะได้รับ ride ได้เครสและเครสโครโนเจ็ตดราก้อนครับแม่เตรียมเซตเลยครับจากนั้น skill ของเมเซอร์เกียร์จั่วการ์ด1ใบครับคุณบูมนะครับจั่วการ์ดครับ คุณบูมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะทิ้งอะไรดีนะครับ ก่อนอื่นครับ Energy Charge 3 ครับ แล้วคุณบูมครับทิ้งเป็น ride line เกรด1ครับ แล้วก็ ride เป็นตัว ride line เกรด1 skill ตัวเริ่มจั่วการ์ด1ใบครับ ทำการ call ตัว boost ครับ โอเคครับทำการตีเลยครับ 16,000 ครับ drive check เป็นไซเคิล damage check เป็นน็อกตาจิโอครับจั่วการ์ด1ใบครับ คุณมาน้ำทิ้งเป็นคลิและ ride เป็น Smoke Gear Dragon Energy Charge 3 ครับ ทำการ call เบรนวัสเวลเลอร์ soul charge 1ครับ ชาร์จเป็น front นะครับ แล้ว call ซากอนครับ ให้สเวลเลอร์ออกก่อนครับที่ 8,000 ครับ Damage check เป็นไซเคิลนะครับ และจากนั้นครับ ตีไป 18,000 ครับสโมกเกียร์ครับ ถ้าตีฮิตนะครับ เอาหลุม2ใบเข้า soul คุณบูมใช้ไซเคิลในการการ์ดเอ้ย หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ คุณบูมเลือกใช้ 15,000การ์ดเลยครับ drive check ครับ เป็นน้องเมดนะครับ ตาของคุณบูมจั่วการ์ด1ใบ Energy Charge 3 ทิ้งเป็นไซเคิลครับ แล้วก็ทำการ ride เป็น ride line เกรด2นะครับ จากนั้นครับ skill ไซเคิลจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ skill ของไดฟูดอร์เกรด1ครับ เปิด top 7ใบแล้วเอาไดฟูดอร์2ใบที่เปิดเจอเข้า soul ครับ เอาเป็นตัวปั่น wave น้องมิกุเรานะครับ แล้วก็ตัว boost เก็บหลุมนะครับ จากนั้นสับกอง เข้า soul ไปครับอีกฝ่ายต้องตัดกองนะครับ มารยาทนะครับ โอเค เข้า soul ทำการ call เป็นไดฟูดอร์เกรด1นะครับ โอเคทำการตีแล้วครับ 18,000 ครับนะครับจะทำการถามพลังการโจมตีนะครับ ว่ามันตีแรงเท่าไหร่ครับ แน่นอนว่าพี่บูมก็บอกไปเลยครับนี่ตีเท่านี้เท่านี้นะครับ แน่นอนว่าคุณมานะไม่การ์ดครับ drive check cri ครับ damage check ครับเป็น upstream เป็นไซเคิลครับ มาครับ ตีเลยครับการ์ด 15,000 ครับ จากนั้น stand and draw energy charge 3 ครับทำการทิ้งน็อกตาจิโอและ ride เป็นโครโนเจ็ตดราก้อนครับ จากนั้น skill ของ Smoke Gear ครับทำการหยิบการ์ด unit เกรด3นะครับ ขึ้นมือนั่นเองนะครับ ดูเหมือนหยิบเป็นออเดอร์นะครับเดี๋ยวครับ คุณบูมครับทำการแย้งครับ เพราะว่า Smoke Gear นะครับหยิบได้แต่ตัวของ unit card นั่นเองนะครับ ก็คือจะหยิบเจ้า normal order ไม่ได้นั่นเองครับ อันนี้ก็อ่านเถียงกันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งของคุณมานะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็นหยิบเจ้าน็อกตาจิโอขึ้นมือนั่นเองนะครับ สับกองสับกองครับแลกกันตัดแลกกันตัด จั่วการ์ดหนึ่งใบจากเทคด็อกตาจิโอครับ call น้องเมดครับแล้วก็ตีไปเลยครับ21ครับตีฮิตนะครับหลุม2ใบเข้า soul ครับ แน่นอนว่าไม่การ์ดครับจีจี้ครับ front trigger ครับแถวหน้าบวก10,000ครับ damage check ครับเป็นไดฟูดอเกต3ครับจากนั้นสเวลเลอร์ตีออก 18,000ครับ เช็คอีกรอบครับเป็นไลไลเกต2ครับและน้องเมดตีครับ15,000ครับแต่ดูเหมือนฝั่งคุณมาน้ำอ้าวคุณมาน้ำนึกได้ครับคุณมาน้ำลืมเก็บหลุมเข้า soul ครับคุณมาน้ำเลือกหยิบเป็นคลิครับ กับอะไรเนี่ยไม่รู้ขอเช็คอีกรอบครับคลิกับเมดนั่นเองครับโจกันหนึ่งใบครับตาของคุณบูมครับ Energy Charge 3ครับคุณบูมทำการเช็ค soul ครับว่าจะทำเกมยังไงต่อนะครับ โอเคครับ ชาร์จก่อนทิ้งครับเป็นไดฟูดอเกต3และทำการ ride เป็นไดฟูดอมาสเตอร์อันโดครับ จากนั้นครับเทคของเกรด2ครับจะ call มาหรือเปล่า call มาครับ จากนั้นครับกดเทคของไดฟูดอเกต2ครับเอาไดฟูดอ1ใบจากบนมือเข้า soul นะครับเพื่อทำการจั่วการ์ด1ใบและ vanguard กับตัวมันเองปรับพลังอีก 5,000 ตัวเอาเข้า soul ก็คือตัว boost เก็บหลุม2ใบนั่นแหละครับ ทำอะไรต่อดีกดเทคไดฟูดอมาสเตอร์อันโดครับโอเค call การ์ด3ใบนะครับก็เพราะว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3นะครับก็เลย call ได้3ใบแล้ว vanguard จะบวกเพิ่มอีก1 drive call เป็นฮาซึเนะมิกุครับและ call เป็น ride line เกรด1 boost 13นะครับแล้วก็ call ตัว boost เก็บหลุม2ใบครับเพื่อที่จะปั๊มไดฟูดอในหลุมนะครับ เอาไดฟูดอขวดก่อนเลยครับเผื่อได้ front นะครับจะได้เสียวซ่านนะครับแม่ฝั่งคุณมาน้ำจะทำยังไงดี คุณมาน้ำปลา PG ไปเลยครับ โอเค ทิ้งเป็น GG นะครับจากนั้น Triple Drive จอครับคลิครับ ส่งคลิพลังให้ข้างไหนเนี่ย ส่งให้ฮาซึเนะมิกุครับ แล้วก็เป็นตัวฮาซึเนะมิกุอีกใบครับ แน่นอนครับว่าตัวเก็บหลุมนะครับบายตัวเองครับเก็บหลุม2ใบเข้า soul เก็บไปไดฟูดอเกต3แล้วก็ เอาอะไรดี เอาเป็นคลินะครับเผื่อฟุกจั่วได้ชัวสปาด้านะครับเพื่อที่จะเป็น defensive game อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ๊ะ อ้าวเปลี่ยนเป็นตัว boost 13นะครับ เอ้ยเปลี่ยนใจแล้วครับเปลี่ยนไปคีนะครับโอเคเข้า soul ไปนะครับ จากนั้นนะครับฮาซึเนะมิกุทำการตีเลยครับเอ้า boost ด้วยครับโอ้โหถ้าเกิดแรงสุดๆเลยนะครับมันจะออกอยู่ที่43 2คินั่นเองนะครับ ฝั่งคุณมาน้ำปาเป็น front เลยครับเป็น33นะครับ ปาอีกเป็น48นะครับปาฮิวไปนะครับแน่นอนว่าฮาซึเนะมิกุครับบายตัวเองจ่าย Energy Charge 3 call การ์ดไดฟูดอ1ใบจากใน soul ลงช่อง rear guard เพื่อเพิ่มเวการโจมตีได้พอเป็นไดฟูดอเกต3ครับตัว boost 13บายไปนะครับจากนั้นเทคของไดฟูดอเกต3ครับเอาตัว ride line เกต1นะครับที่เป็นตัว boost 13เข้า soul ไปครับ เอ๊ะเปลี่ยนตัวครับเอาเป็นตัว boost ดีกว่าครับ boost เก็บหลุมนะครับโอเค ตีออก 23 ครับสำหรับตัวเกรด 3 และปาเป็น 15,000 เลยครับ จากนั้นกด text ครับ bind นะครับ แล้วก็เลือกบาร์จั่วนะครับ เพื่อเพิ่มมือนะครับ โอเคครับไลน์เกรด 2 ตีออกอยู่ที่ 28 ครับ เชื่อปล่อยครับ จากนั้น stand and draw จี้ของคุณมาน้ำเป็น 9 ครับ ทิ้งนอตตาจิโอเพื่อเป็นค่า cost ในการ stride ครับ ซึ่งแน่นอนว่า stride เปิดมีอยู่ตัวเดียวครับ ก็คือมังกรกะลาอวกาศเฟดไรเดอร์ดราก้อนนั่นเองนะครับ จากนั้นกด text stride skill ไหม จะกด text ไหม text น็อกตาจิโอจั่วหนึ่งก่อน แล้วก็ stride skill ครับ เตะไดฟูดอเกต2กับใต้กองครับ โอเคครับ call GG ครับ กด text GG ครับ soul blast 2จั่วการ์ด1ใบครับ โอเค soul blast ไล่ๆออกและจั่วการ์ด1ใบ จากนั้นครับกด text ของ Stream Blade เลยครับทำการหา Chronojet 1ใบขึ้นมือนะครับ จาก deck หรือ drop หยิบจาก deck เจอนะครับ ก็สับกองสับกองสับกองนะครับ โอเคครับ อีกฝ่ายตัดด้วยครับตัดแล้ว โอเคทำไงต่อ boost เลยครับโอ้ตีแรงนะครับ ก็ตีอยู่ที่ 21 นะครับ ฝั่งของคุณบูมจะ guard ครับ guard ไปครับ ใช้ guard จาก bind guard ไปนะครับ โอเคเฟดไรเดอร์ตีครับ skill ของเฟดไรเดอร์ blast 1หงาย G unit 1ใบครับ เลือก rear guard ของเรา1ใบเตะกับใต้กองและ call การ์ดที่สูงกว่า 1 เกรดลงมา แน่นอนว่าตัวที่ call มาครับ ตัวยอดนิยมครับ Upstream Dragon นั่นเองนะครับ และ Upstream Dragon บวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดหงายหน้าใน G Zone ซึ่งบวกไป 1 ใบนะครับ แน่นอนว่าของฝั่งคุณบูมนะครับปาเป็น PG ทิ้งตัวหงาย dam อย่างน้องแมวเหมียวไปเลยครับ และดูเหมือนจะเอาการ์ดจากในใบ soul ประกาศด้วยครับ เป็นไดฟูดอเกรด3เอาหลุมกับฮาซึเนมิกุครับ Triple Drive Front GG และก็ Upstream ครับ Upstream ตีครับ ตีอยู่ที่ 35,000 เลยครับ สูงมาก โคตรแรง ตีเสร็จนะครับ ก็ call เกรดหนึ่งลงข้างหลังให้ mage ตีแรงขึ้นอีกได้ครับนี่ฝั่งของคุณบูมคิดอยู่ครับว่าจะการ์ดยังไงครับ นับการ์ดใน soul ครับว่าฟาร์มครบหรือเปล่าเตรียมปิดเขา turn หน้า ฝั่งของบูมปาเป็น counter kill เกรดมากกว่าครับ และก็ตัวของไดไลเกรดหนึ่งครับ รวมเป็น 43 นะครับ โอเค จากนั้นกด Text Upstream ครับ เตะกับตัวเองใต้กองนะครับ เพื่อ call การ์ดเกรดหนึ่งลงมาข้างหลังนะครับ โอเคครับ call เป็น GG ครับ สงสัยต้องการที่จะเพิ่มมือนั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นกด Text GG เลยครับ Soul Blast 2ครับ โอเค Soul Blast เป็น trigger ออกนะครับ และจั่วการ์ดหนึ่งใบ 13 23 28 นะครับ แล้วก็บวกอีก 15,000 จาก text skill น้องเบสที่เอาด็อกตาจิโอกับเข้า soul นะครับอู้โคตรแรงครับ 43 ครับ ปล่อยเลยครับ เป็น cycle ครับ จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ฝั่งคุณบูมนะครับ Energy Charge 3 เป็น 6 ครับ โอเคครับ คุณบูมทำการ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าบวก10,000ครับ แน่นอนว่าคุณบูมก็เช็คการ์ดใน soul ครับเพื่อเตรียมปิดเกมครับกดเทคไดฟูดอเลยครับ call ฮาซึเนะมิกุครับ call ตัว boost เก็บหลุม2ใบแล้วก็ตัว boost เก็บหลุม2ใบอีกใบหนึ่งโอเค เขาน่าจะเตรียมปิด turn นี้แหละครับสำหรับคุณบูมนะครับเปลี่ยนไป call หลัง van แทนนะครับ เหมือนคุณบูมจะลังเลนะครับว่าจะ call ยังไงดีนะครับเปลี่ยนมา call หลัง van นั่นแหละครับเอ๊ะหรือจะไม่ call ดีครับ เขาต้องคิดให้รอบคอบแล้วครับเพราะว่า turn นี้เขาตั้งใจจะปิดแล้วนั่นเองครับสำหรับคุณบูมนะครับ และยิ่งไดฟูดอเป็น deck ที่คิดนานอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าต้องบริหารทรัพยากรกับ control การ์ดใน soul ด้วย โอเคครับ call หลัง van เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เหมือนคุณบูมกำลังเช็คการ์ดใน soul ครับเพราะว่าใน soul มีแค่ตัวของไรไลเกตศูนย์กับคลินะครับ แต่แน่นอนว่าก็ต้อง call หลัง van ครับแล้วก็ call มิกุมาครับเพราะว่าจะเตรียมทำ combo 5 wave นะครับเพราะ Energy ก็พอแล้วนั่นเองครับสำหรับการทำ combo นี้ครับ ถ้าไม่ปิด turn นี้ก็ไม่รู้จะปิด turn ไหนแล้วครับก็คุณบูมก็กำลังคิดอยู่จะเอาอะไรสวดก่อนระหว่างฮาซึเนะมิกุกับ van ครับ เอา van หวดก่อนเลยครับตีอยู่ที่31 3 drive ครับ แล้วก็ boost เสร็จนะครับตัว boost เก็บหลุมกลับเข้า soul ด้วย2ใบครับเพื่อทำ combo ต่อนะครับ แน่นอนว่าฝั่งของคุณมาน้ำครับใช้ PG ไปเลยครับยังไม่ลังเลครับ ทิ้ง GG ไปครับ Triple Drive มิกุนะครับคลิครับให้ข้างไหน ให้มิกุตัวข้าง deck ครับโอเค แล้วก็เป็น ride line เกรด2นะครับจากนั้นกดเทคตัวเก็บหลุมครับบายครับเก็บเป็นไดฟูดอเกรด3 1ใบแล้วก็ เก็บเป็น ride line เกรด1ครับ แน่นอนครับว่าก็เอาข้าง deck ออกก่อนเลยครับ48,000 2 คีครับคุณมาน้ำปาเป็น front ครับ ปาเป็น heal ครับแล้วก็เซฟครับ ก็กาดได้พอดีนั่นเองนะครับรวมเป็น53ครับ โอเคครับบายตัวเก็บหลุมครับเอาหลุม2ใบเข้า soul เอาเป็น heal นะครับแล้วก็ ride line เกรด1นะครับ โอเค จากนั้นกดเทคมิกุครับจ่าย Energy Blast 3 เอาตัวเองไปบายครับและ call ไดฟูดอ1ใบจาก soul ลงช่อง rear guard นะครับ call เป็นไดฟูดอเกรด3นะครับ แน่นอนครับว่าฝั่งของคุณบูมครับถามก่อนเลยครับว่า trigger ในโซนเปิดเหลืออะไรบ้างนั่นเองครับก็ทำการโชว์ให้ดูนั่นเองนะครับสำหรับคุณมาน้ำครับก็ trigger ก็ค่อนข้างออกไปเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึง PG ด้วยนะครับ โอเคจากนั้นครับกดเทคไดฟูดอเกรด3ครับเอาเป็นคลิกเข้า soul ไปครับ แล้วก็ให้ฮาซึเนะมิกุอีกตัวตีครับ 30,000 ครับปล่อยครับเป็น Brain Wash Weller ไม่มี trigger ครับ ลังเลอยู่ครับ จะกดเทคดีไหมครับ แต่ก็ต้องกดนะครับ เพราะว่า turn นี้เป็น turn ปิดแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ กดเทคแล้วครับ จ่าย Energy Blast 3 ครับ call การ์ดจากใน soul 1ใบนะครับ แน่นอนว่าก็ต้อง call เป็นไดฟูดอเกต1นั่นเองนะครับ อย่างน้อยก็ปัดเส้นได้ครับ แล้วก็ตีออกที่ 33 ครับสำหรับไดฟูดอเกต3แล้วก็ปล่อยครับ เป็น Critical Trigger ไม่มี trigger ครับ แล้วก็จบเกมไปครับ